พี่น้อง มากินข้าวตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บ
คิดว่าเป็นแซ่บบ่
<laughs> เออเอากระซิมบังแล้วเนาะ ซิมบังแล้วพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บอยู่
อันนี้ยอดผักไส้ ใส่ปูดองพุ่นเด้อนี่เด้อ อืม เข้ากันอยู่
ลองนะ
ยอดผักไส้กับเข้ากัน
ผักไส้กินไปเลย
อืม พี่น้อง บ่ขมเด้อพี่น้อง มีรสชาติออกหน่อยๆ
ผักกาด
อืม
ผักกาด
ทอดกากหมูก็มีเด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้เนาะ อืมนะ
หมูสามชั้น อร่อยมากพี่น้องอร่อยมาก
เอิ้น เอฟ ซี นี่เด้อเจ้า
มามากินข้าวเอฟซี
อืม กินแต่เจ้าของ บ่ฮู้จักเอิ้นเพื่อน ครับบ่
จับเลย
แซ่บเด้อพี่น้องมาเด้อ
เอามาตำบักหุ่งตำส้มแซ่บเบิดละของอีสานตำบักหุ่งนี่อาหารหลัก
อาหารหลักบ้านเฮา ขาดบ่ได้ก็คือตำบักหุ่ง
ใส่กระยาขอให้มีตำบักหุ่งมันจะแซ่บเลย
มาให้เวลาเดินทางเนาะ คันได้กินตำบักหุ่งเผ็ดๆนี่ โอ้ยไม่แห้งท้อง เขาเบิดบอกพ่อใหญ่
อืม
เขาเบิดบอกอันนี้ได้กล้องหนึ่ง สดเอา
เจ้าก็ตำบักหุ่งแซ่บเลยเนาะ
อืม แซ่บบ่
ครับ
บ่แซ่บบ่ตำให้กินอีกเด้ มาเด้อพี่น้อง มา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 กินน้ำกันแซ่บๆ
บูดอง